ด้วยความมุ่งมั่นของโรงไฟฟ้าบางปะกง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ต้องการส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้า โดยเฉพาะเรื่องของการพลิกฟื้นระบบนิเวศ และความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ จึงร่วมกับชุมชนบ้านบ่น ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สร้างความตระหนักและความร่วมมือของคนในชุมชน เพื่อหันกลับมาฟื้นฟูธรรมชาติในชุมชน จึงเกิดเป็นโครงการต่างๆมากมาย อาทิ ธนาคารปูแสม โลมากลับบ้าน คอนโดปู ปลาอีกงคืนถิ่น และทำสะพานทางเดิน เพื่อใช้ศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ บริเวณพื้นที่หน้าวัดคงคาราม
จากอดีตเลยนะพื้นที่ตรงนี้ที่ที่น้องๆเห็นทุกคนที่เข้ามาเนี่ย ปัจจุบันกลายเป็นที่อนุรักษ์พื้นที่เป็นอนุรักษ์ไปแล้วใช่ไหมปีสี่หกพื้นที่ตรงนี้เป็นที่แหล่งดูโลมาอิรวดี จากชาวบ้านที่มีอวนลากอวนลุนทุกคนเอาเครื่องมือหากินออกหมดเลยพอถึงหน้าฤดูปีเดือนตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาปลายมีนาเนี่ยโลมาอิรวดีจะเยอะมาก เพราะว่าธรรมชาติสมบูรณ์น้ำสะอาดแม่น้ำบางปะกงสายเนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นสามน้ำจืดก่อยเค็มแต่พอถึงหน้าช่วงเค็มเนี่ยตรงเนี้ยจะเค็มจัดใสกิ๊กโลมาจะผ่านผ่านพื้นที่ตรงนี้ด้วย เนี่ยทำให้ชาวบ้านมีอาชีพรองรับเหมือนเป็น อะไรเดียเศรษฐกิจของชุมชนแค่โลมาอิรวดี ชื่อเดียวเนี่ยสามารถพัฒนาให้ชุมชนพื้นที่แห่งเนี้ยมีรายได้ปีหนึ่งอะเยอะเยอะมากมายมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้ เรายังเป็นแม่ค้าขายหมวกขายเสื้อโลมาอิรวดีเลยแต่มีความรู้สึกเสียใจตอนปลายปีสี่เก้าห้าศูนย์เนี่ยมันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆน้ำพื้นที่น้ำตรงเนี้ยน้ำนิ่งน้ำทามน้ำเสีย ทำให้โลมาไม่เข้าทรัพยากรพื้นที่ของเราตรงเนี้ยไม่เหลือเลยต้นไม้ยังตายยืนต้น ก็เลยเกิดมีจุดประกายว่าชาวบ้านก็บอก ผู้ใหญ่ทำยังไงดีที่จะได้มีพื้นที่แบบเนี้ยก็เราโชคดีที่มีของหน่วยงานหลายหน่วยงานอย่างเช่นกฟผ.ลงมาดูด้วยและก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกรม ก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้จะพาไปดูงานต้องพัฒนาพาไปดูงานพื้นที่ ทำยังไงให้ต้นไม้ยืนต้นแต่ก่อนจะทำต้นไม้ยืนต้นมาช่วยกันเก็บขยะก่อนพอปลายปีสี่เก้าห้าศูนย์ช่วยกันเก็บขยะสิ่งปฏิกูล จนลงมาเป็นผู้ใหญ่บ้านพอเป็นผู้ใหญ่บ้านปลายปีสี่เก้าห้าศูนย์เริ่มพัฒนาเลยเราตั้งปณิธานว่าถ้าเราเป็นเมื่อไหร่พื้นที่ตรงเนี้ยเราจะทำให้สมบูรณ์แต่ตอนที่พูดไม่คิดว่าทำได้ จนทำมาจากปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเริ่มปลูกป่ากงกลาง ทำยังไงให้กงกลางกลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะว่าต้นไม้มันตายยืนต้น พอพัฒนาได้สมบูรณ์แล้วก็มีหน่วยงานเนี่ย ทั้งทั้งทฟผทั้งชุมชนที่มีความรู้ในด้านวิชาการ พาเราไปดูงาน พอไปดูงานเสร็จก็กลับมาพัฒนาเรื่องทำยังไงให้ ปูแสมกลับบ้านพร้อมโลมาอิรวดีเพราะเขาหายไปพร้อมกันหมดเลย พอพัฒนาเกิดมีธนาคารคืนชีวิตปูแสมสู่ธรรมชาติสมบูรณ์ปีห้าสาม ห้าสี่สมบูรณ์สมบูรณ์ปุ๊บก็ ก็ประชุมกันอีกของปราชญ์ชุมชนกับชาวบ้านชุมชนชายฝั่งนี่แหละ ก็เรื่องของว่าเราทำยังไงให้ห่วงโซ่ทรัพยากรกลับมา เรื่องห่วงโซ่หน้าหน้าบริเวณแม่น้ำบางปะกง ก็เลยคิดเป็นสร้างบ้านปลาตอนสร้างบ้านปลายังไม่มีกระโจมนี้นะแค่เป็นไม้ไผ่ล้อมรอบแล้วก็มีกันอาณาเขต แค่เนี้ยเชื่อไหมถึงหน้าช่วงน้ำจืดสังวาสเต็มเลย พอปลายปีพอปลายพอจะสิ้นปีเนี่ยโลมาเริ่มมา นี่แหละก็เลยมาพัฒนาเป็นเรื่องของบ้านปลาธนาคารปูจากวันนั้นเป็นต้นมาเริ่มทำจริงจังปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดธันวาห้าแปดโลมาอิรวดีผ่านหน้าวัดบนคงคาราม ดีใจมากว่านี่แหละสิ่งที่เราทำประสบความสำเร็จ แต่ก่อนจะประสบความสำเร็จตรงนี้มันต้องอยู่ที่ใจด้วยเราจะบอกทุกคนเลยถ้าทุกคนสำนึกรักบ้านตัวเอง แค่คิดทำได้ ถ้าคิดหวังผลอื่นๆมันจะทำไม่ได้ แต่เราเราไม่เคยมองคนอื่นเลยนะเรามองตัวเราว่าถ้าเราพัฒนาเราทำได้อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรายั่งยืนจริงจังและจริงใจทำพื้นที่ของเรา ตั้งแต่วันนั้นจนบัดเนี่ยจน หมดวาระของการเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ยังทำอยู่และพื้นที่ตรงเนี้ยมันเข้าระบบสี่อพอเพียง จากที่แรกเราก็พูดแต่ว่าซ่อมเสริมสร้างฟื้นฟูและให้ความรู้จนมีปลายปีหกสองมีของอาจารย์ของธรรมยุวพัฒน์รักถิ่นก็มีท่าน ธนินทร์สิริวัล ภูมิชุมชนธรรมศาสตร์มาสอนมาระเบิดเหมือนระเบิดละอันนี้ขอพูดหน่อยเพราะความสำเร็จของปลายปีเนี่ยได้จากเขาเติมเต็มมาจริงๆจนมาเรื่องของเสริมเพิ่มเติมให้ความรู้หลายๆรุ่นจนมีหน่วยงานของโครงการ กำนันผู้ใหญ่บ้านของของปทุม เอามาเรียนรู้ในพื้นที่ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและป่าชายเลนเนี่ยห้ารุ่นแล้วนี่แหละมันเหมือนว่ามาเติมเต็มให้เราในฐานะโชคดีที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเราทำจริงเกิดตรงนี้เป็นการเป็นอนุรักษ์อนุบาลอาหารอาชีพและให้ความรู้ ได้เยอะมาก แต่สิ่งที่เราดีใจสุดๆคือปลาดุกทะเลกลับมาอยู่กับเราตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ไม่น่าเชื่อพอเราบอกแล้วถ้าเก็บขยะสิ่งปฏิกูลตรงนี้ให้หมด ทุกอย่างจะกลับมาอันนี้ที่เราไม่ได้รู้เองนะพี่เรารู้จาก เรารู้จากผู้เฒ่าผู้แก่สอนเราและอาหารข้าววัดเหลือเนี่ยเขาบอกให้เอามาโรยได้เลย จะได้จะได้จะทรัพยากรจะกลับมาหาเราทันที ก็เนี่ยเป็นอะไรที่ภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราแค่เราไม่ใช่มีความรู้เราเป็นคนบก แต่สามารถเติมเต็มและพัฒนาได้ว่าเราได้วิชาการหลายๆคนมาพูดมาเติมเต็มให้เราแล้วก็ไม่รับที่แรกไม่รับสุดท้ายคือก็พูดใส่หัวเราแต่เผอิญเราทำจริงแต่เราบอกพื้นที่ตรงเนี้ยถ้าวิชาการมาไม่ต้องมาพูดเราไม่รับ มันต้องเอาแบบว่าเราทำต้องให้ภูมิปัญญาชาวบ้านชุมชนท้องถิ่น ตรงนี้แหละก็ประสบความสำเร็จก็ดีใจเพราะว่าหลายๆหน่วยงานถ้าสื่อสารเหมือนมวลชนหลายๆที่ลงมาเนี่ยบอกเลยว่า ต้องบอกว่ามีบุญคุณมหาศาลทำให้พื้นที่ของเราเล็กๆได้ออกไปสู่สังคมภายนอกอย่างวันเนี้ย ช่อง สิบเอ็ด NBT มาเนี่ยต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่า สิ่งที่เราได้วันเนี้ยก็อยากจะบอกหน่อยนึงกฟผ.บางปะกงหกปีหลังนี่มาเติมเต็มให้กับชุมชนชายฝั่งบ้านปลาธนาคารปู เยอะมากไม่ได้ทางด้วยของปัจจัยก็จะได้ด้วยของกำลังคนกำลังสมองและวัตถุเหลือใช้มาเติมเต็มแล้วก็จะมี เงินอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะมาเป็นเรื่องของโครงการไม่เยอะมากมายแต่ก็ มีความสุขที่ไม่ทิ้งชุมชนไม่ทิ้งชาวบ้าน ยิ่งโควิดมาเนี่ยกฟผ.ดูแลมาตลอดไม่ทิ้งกันเลย อันนี้ก็อยากจะ ขอบคุณเขาด้วย
อันนี้เป็นเป็นไปตาม กฎระเบียบข้อบังคับอยู่แล้วว่า รอบโรงไฟฟ้าห้ากิโลเมตร การไฟฟ้าผลิตจะมี งบประมาณเขาเรียกกองทุนรอบโรงไฟฟ้าเข้ามาสนับสนุนชุมชน รอบรัศมีห้ากิโลเมตร จาก จุดกลางโรงไฟฟ้าครับผม ก็ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่ ทำให้ชุมชน มีความยั่งยืน สามารถก่อให้เกิดรายได้กับชุมชน ก็เป็นสิ่งที่ รู้สึกภาคภูมิใจครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับโดยโรงไฟฟ้าบางปะกงนะครับได้เริ่มโครงการบ้านป่าธนาคารปูนี่ก็เพราะเหตุผลเพราะว่า เห็นแล้ว จะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและก็เป็นนโยบายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่จะให้โรงไฟฟ้าอยู่ร่วมกับชุมชนได้ก็ทางโรงไฟฟ้าบางปะกงก็ได้เริ่มสนับสนุนงบประมาณในการ ดำเนินการ ซ่อมแซม สถานที่เช่นสะพานซึ่งชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด โครงการพัฒนาโรงไฟฟ้าบางปะกง ทดแทนเครื่องที่หนึ่งถึงสอง ได้เริ่มดำเนินการ สร้าง แล้วก็โรงไฟฟ้าบางปะกงก็เลย ให้ทางโครงการตั้งงบประมาณเพื่อซ่อมแซมและซ่อมแซมและก็ฟื้นฟูปรับปรุง สะพาน เป็นระยะเวลาต่อเนื่องมาจนกระทั่งปีปัจจุบันก็รวมระยะเวลาเป็นสี่ปี ก็สนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมเนี่ยปีละ หนึ่งแสน บาท
จนปัจจุบันนี้แค่เราบอกว่า จะทำจะมีกิจกรรมมาให้ความรู้หรือจะมีคณะอะไรมาทุกคนจะมาจะมากับเรา มาช่วยอย่างอย่างเป็นเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเราไปจดวิสาหกิจชุมชนรองรับชุมชนด้วยนะ ก็ชาวบ้านมีอะไรเอามาวางขายได้เลยอย่างของเราตอนนี้ยืนยืนพื้นคือปลาโอดำแดดเดียว นะแล้วก็ปลากระพง ปลากระพงแดดเดียวเป็นของภูมิปัญญาป่าชุมชนทำ สามารถเอามาวางขายเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เรามีโครงการปล่อยสองได้แสน ปูแสมสองตัว หนึ่งตัวห้าหมื่นฟองสองตัวหนึ่งแสนปล่อยสองได้แสนพร้อมกับภูมิปัญญาน้ำสมุนไพรหนึ่งขวดก็จะเป็นเรื่องอาชีพให้ชุมชนมีรายได้แหละจะเป็นปล่อยหอยจุ๊บแจงปล่อยปูแสมหรือจะปล่อยพันธุ์ไปกงทุกอย่างเป็นเรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยเป็นหนึ่งชุดสี่สิบบาท อันนี้อยากเชิญชวนเราทำเนี่ยเราแค่เป็นโลโก้ บ้านปลาธนาคารปูเป็นผู้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ชุมชน ชุมชนเข้ามาชุมชนจะมีรายได้กลับไปเราจะบอกทุกคนเรารักกันรักแบบยั่งยืนไม่ใช่รักเพื่อผลประโยชน์เมื่อเราทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมอนุบาลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกคนต้องอยู่กับเราได้ตัวเรามีแต่ตัวหัวใจให้เม็ดเงินเราไม่มีให้ใคร อย่างเราเติมเต็มให้ความรู้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนเข้ามาจะเอาของเราส่วนไหนไป แต่เราพูดได้เลยวิชาการบางท่านเนี่ยอ่านแต่ตำรามาแต่พูดไม่ตรงกับชาวบ้านชุมชนเขาได้ทำ เพราะตรงนี้เราทำจริงอย่างบางท่านบอกว่าเรานับได้ยังไงห้าหมื่นฟองเขาไม่เชื่อบอกไม่เชื่อนั้นให้เลยคุณไปนับมาแล้วมาบอกเราเขาบอกให้นับดูไม่ของดีจะมีครั้งเดียวเพราะเรานับจริง โดยจริงๆแล้วในหนึ่งตัวนะมันมีเกินไปห้าหมื่นฟองถ้าเป็นของของเข้าไปดูใน Google นะ ไม่รู้มีท่านหนึ่งวิชาการท่านหนึ่งนับ แปดหมื่นสองพัน ฟองแต่จริงๆแล้วจะบอกให้มันเกิน ไข่ปูเล็กๆขนาดปูม้าจังตั้ง เจ็ดแปดแสนฟองเลยเพราะตอนนี้เครือข่ายเราก็ทำล้อเลียนกันไปตรงไหนเติมเต็มกันได้เติมเต็มกันไปแต่ของเรานี่บอกตามตรงเลยเราทำตามรอยเท้าพ่อของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าเพราะเราไปดูงานโครงการช่างหัวมันแล้ว ทำไม สิ่งที่เขาไปสู้พื้นที่ของเรามันมีพร้อมแต่เราต้องค่อยๆเดินไปทีละก้าว เราบอกทุกครั้งเลยส่วนราชการส่วนไหนไม่เติมเต็มให้เราเราไม่สนใจเดินสามก้าวเดินไม่ไหวถอยหลังมาตั้งหลัก และตอนนี้ต้องขอบคุณอุตสาหกรรมทุกพื้นที่บริษัทที่จะทำ ซี เอส อาร์ เห็นความสำคัญของเราลงมาให้เรา ไม่ได้ให้เดี๋ยวเม็ดเงินมาใครไม่ให้เม็ดเงินเราไม่รับ ทุกคนต้องมาพัฒนาเหยียบย่ำดินเลนสัมผัสจริงๆแม้แต่ต้นไม้ที่ทุกคนได้เห็นที่มีป้ายติดเนี่ยเขามาปลูกป่าของเขาแล้วเขาต้องมาติดป้ายด้วยเพื่อเรียกอะไรนะ อะไรก๊าซเรือนกระจกอะเนี่ยตรงนี้แหละเราต้องบอกว่าต้นไม้หนึ่งต้นมีคุณประโยชน์คุณค่ามหาศาลพื้นที่ตรงนี้เติมเต็มได้ทุกเรื่องราว เพราะของเรามันสมบูรณ์จริงๆ
ผมว่าเป็นพี่เลี้ยงของทางชุมชนบ้านบนหมู่หนึ่งนะครับก็เป็นพี่เลี้ยงของผู้ใหญ่มะลิ นะครับก็จะมาทำกิจกรรมกิจกรรมที่เราทำก็มีกิจกรรมบ้านปลานะครับ แล้วก็มี คอนโดปู คอนโด หอยจุ๊กแจงนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายของเราที่ทำก็มี พาอีกงกับกับคืนถิ่นนะครับ ปลาอีกงคืนถิ่นเนี่ยเรา ได้ได้มาทำตอนปีปีที่ที่ที่จะถึงเนี่ยปีหกสี่นะครับ วันที่สี่ธันวานะครับ ก็พอพอเรามาปรึกษากับผู้ใหญ่มะลินะครับก็อยากอยากจะได้ปลาอีกงคืนถิ่นนะครับก็เลยเลยมาทำ กระชังไว้นะครับปลากระชังปลากระชังเนี่ย เราทำเพิ่งมาทำนะครับแล้วก็ อยากให้ปลากลับมาในพื้นที่ ตรงหน้าวัดบึงคารามเพราะว่าเดิมทีปลาอีกงเนี่ยเป็นปลาพื้นถิ่นของแม่น้ำบางปะกงนะครับ ชาวบ้านเขาเล่าว่าพื้นที่ตรงนี้ปลาอีกงชุมมากสมัยก่อนกระดาษกระโดดน้ำไปเนี่ย ปลาอีกงทิ่มตูดเลยนะครับแล้วก็เลยทำคิดว่าจะทำไงดีให้ปลาอีกงเนี่ยคืนถิ่นตรงพื้นที่ตรงแม่น้ำบางปะกงนะครับเราก็เลยเอาปลาอีกงเนี่ยมา ไว้ในกระชังตรงที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะครับเราได้สนับสนุนจากกกบผครับไฟฟ้านะครับเอามาปล่อยตรงนี้ประมาณ สี่พัน ตัวนะครับ ตอนนี้ปลาอีกงของเราก็ อายุของเขาจะประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ เราเรากะไว้ว่าปลาอีกงที่เราเพาะเลี้ยงไว้เนี่ย รอให้โตเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเราจะหาผู้ใจบุญนะครับ มาทำกิจกรรมปล่อยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำร่วมกันโดยโดยจะปล่อยพันธุ์ปลาอีกงให้กับพื้นพื้นที่นะครับแม่น้ำบางปะกงปลาอีกงก็จะเป็นลักษณะเอ่อเป็นเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับแล้วก็จะมีหนวดเหมือนปลากดนะครับ แต่ตัวเขาจะเต็มที่ใหญ่ประมาณสักสองนิ้วนะครับเต็มที่แล้วครับแล้วก็ความยาวก็จะประมาณสัก สอง สองเซนสามเซนนะครับครับหอยจุ๊กแจงนี่เราก็ทำไว้ด้วยเพราะว่าเดิมทีหอยจุ๊กแจงเป็นหอยเศรษฐกิจนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหอยจุ๊กแจงได้หายจากพื้นที่ไปเลยแล้วเราก็เลยมาทำ โครงการหอยจุ๊กแจงไว้นะครับเราจากแรกเรามาปล่อยแค่โลสองโลนะครับ แล้วเราก็สังเกตดูว่าผู้ใหญ่หอยจุ๊กแจงมันมันได้ผลนะเพราะว่าได้ผลยังไงตรงว่ามันมีการขยายพันธุ์นะครับแล้วก็ออกลูกออกหลานจนทุกวันนี้กระจายไปสู่แม่น้ำ บางปะกงพอน้ำขึ้น อ่าก็ก็ขึ้นมาอ่าพวกพันหอยเล็กๆน้อยๆก็อยู่ในพื้นที่พอน้ำลงก็พันหอยก็ออกไปมันก็จะกลายเป็น เศรษฐกิจหมุนเวียนทำให้ชาวบ้านมีอาชีพจากหอยจุกแจงตรงนี้ด้วยนะครับและตรงนี้มันเป็นแหล่งแหล่งเหมือนแหล่งอนุบาลทรัพยากรทุก หอยหอยจุกแจงตรงนี้ด้วยนะครับเพราะทุกวันนี้หอยก็กระจายทั่วพื้นที่ไปแล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จเรื่องเรื่องหอยด้วยนะครับ
ไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ทำงานเหนื่อยแล้วเราต้องไปเที่ยวกัน เที่ยวกันเที่ยวกัน เที่ยวกันนะเธอ เที่ยวปลอดภัยรับรองอุ่นใจแน่นอน ไม่ไปตอนนี้และจะไปตอนไหน อย่าปล่อยป่าเขาและทะเลต้องเหงา จะไปวันเสาร์หรือจะรอหยุดยาว กันแล้วแต่เธอจะเอายังไงไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โยอยากไปเที่ยวก็ต้องได้ไป จะท่องเที่ยวธรรมชาติก็ไป จะเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตภูมิปัญญาไป ภาคเหนือขึ้นไปแอวลมหนาวแล้วไปนอนดูดาวกินข้าวซอยบนดอย ไปภาคกลางไม่ต้องรอวันว่างออกไปดูวัดวังชิมกุ้งแม่น้ำตัวยักษ์โยไปล่องใต้เกาะไหนก็เที่ยวได้จะฝั่งทะเลหรือฝั่งเมืองก็เที่ยวเพลินเที่ยวง่าย ไปไปอีสานบ้านเฮาจะลำซิ่งหรือตำซั่วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจัดเต็มจัดให้ ไม่ไปตอนนี้และจะไปตอนไหน อย่าปล่อยป่าเขาและทะเลต้องเศร้า จะไปวันเสาร์หรือจะรอหยุดยาว กันแล้วแต่เธอจะเอายังไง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  ไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมื องไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ไปด้วยกันไหม เที่ยวเมืองไทยและปลอดภัยแน่นอน จะซื้อข้าวซื้อของ เงินทองก็ไม่รู้ว่าไปไหน ชุมชนยั่งยืน บ้านเมืองเราจะฟื้นคืนสดใส ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ท่องเที่ยวเมืองไทย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ไปด้วยกันได้ขออย่างเดียวว่า ถ้าเป็น บริษัทใหญ่ๆโตๆหรือใครก็ได้มาพื้นที่ตรงนี้ขออย่างเดียวอย่าเอาผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้ง ขอให้ทุกคนลงมาด้วยใจมาร่วมกันพัฒนามาร่วมกันฟื้นฟูแต่การฟื้นฟูของเราก็ต้องมีปัจจัยเข้ามาว่าชุมชนของเราต้องกินต้องใช้แค่มีค่าน้ำค่าหนมนมเนยให้เขาอย่างเราเนี่ยบอกเลยณตอนนี้ก็เหมือนถอดหัวโขนออกไปแล้วเป็นภาคประชาชน เป็นภาคสนามทุกคนรู้มาหาเรามันก็ต้องมีการเติมเต็มเพราะจะอยู่ด้วยกันแบบยั่งยืน เนี่ยเราจะบอกทุกบริษัททุกหน่วยงาน ว่ามันต้องมีเติมเต็มกัน
ทางการไฟฟ้าเนี่ยก็มีการศึกษาดูงานก็ ถ้าเราจะนำ พนักงานเองหรือ ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าตามพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นโรงไฟฟ้านครเหนือ โรงไฟฟ้าแม่เมาะเราก็จะนำชุมชน รอบโรงไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมาดูงานที่บ้านปลาธนาคารปูก็เพื่อให้เกิดความผูกพันและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน ที่โรงไฟฟ้าบางปะกงนี่ครับ
มนุษย์คน บอกเลยเริ่มจากเราเราเราและทุกคนที่อยู่ตรงนี้แหละการจะพัฒนาได้ประสบความสำเร็จเริ่มจากพวกเราทุกคน ถ้าเป็นใจเดียวกันเดินหน้าโดยไม่ไม่อ้างอิงเรื่องอื่นๆทำได้หมด เพราะเราตอนนี้เราพยายามทุกพื้นที่เรายี่สิบสี่จังหวัดอันดามันก็มาหาเราเราก็ลงไปหาเขาเราบอกทุกพื้นที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่เราสามารถเดินไปด้วยกันได้ ปรับเปลี่ยนเอาภูเขา บุรีรัมย์อีสาน มาหาเราหมดเราก็ไปหาเขาพยายามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้หมดเกิดจากคนมนุษย์ ถึงจะยั่งยืน ทรัพยากรเนี่ยมันพังเสียหายแต่เรามาฟื้นฟูก็กลับมาเหมือนเดิมได้ แต่อยู่ที่พวกเราทุกคนใจเดียวกันหรือเปล่าต้องถามด้วย ต้องย้อนถามด้วยนะเราจะบอกทุกคนเลยที่ลงมาหาเราเนี่ยต้องถามใจตัวเองก่อนว่าอุ้ยผู้ใหญ่ทำยังไงถึงได้สมบูรณ์ขนาดนี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวขอประท้วงย้อนถามตัวเองก่อนแล้วค่อยมาถามพี่ ตรงนี้แหละความสำเร็จจะอยู่ที่ตัวเราก่อนจะไงเราจะพัฒนาคือเราที่บอกพื้นที่ตรงเนี้ยมันต้องสี่อพอเพียง อนุรักษ์อนุบาล อาหารอาชีพให้ความรู้และเราต้องซ่อมเสริมสร้างฟื้นฟูต่อไป พื้นที่ของเราตรงเนี้ยถามว่าสมบูรณ์ไหมเกือบสมบูรณ์ แต่ยังมันต้องเติมเต็มกันตลอดแม้ในด้านความรู้เราตัวเรายังต้องคอยเติมเต็มตลอดเลย เพราะไม่ได้มันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเราก็ต้องเรียนรู้คู่กับ พัฒนาพื้นที่ตรงเนี้ย แค่ความยั่งยืนแค่หน้าวัดหน้าบ้านไม่สกปรก อย่างที่ท่าน อธิบดีท่านเคยพูดบ่อยๆและแม้แต่ท่านปลัดบอกว่าหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน สิ่งดีๆสะอาดพื้นที่ตรงนี้ทุกอย่างจะกลับมาสมบูรณ์
ก็ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่ทำให้ชุมชน มีความยั่งยืน สามารถก่อให้เกิดรายได้กับชุมชน ก็เป็นสิ่งที่ รู้สึกภาคภูมิใจครับ
การอยู่ร่วมกันระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับภาคประชาชนโดยรอบโรงไฟฟ้าบางปะกง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมไม้ร่วมมือในการมุ่งมั่นพัฒนาชุมชนในพื้นที่ EEC เป็นการเดินหน้าอย่างมั่นคงบนพื้นฐานของความเข้าใจที่มีจุดหมายปลายทางร่วมกันในการพัฒนาชุมชน กลับมาพบกับ EEC insight ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ